ในวิดีโอที่แล้วเราได้เรียนเกี่ยวกับ preposition of time กันใช่ไหมคะ สวัสดีค่ะทุกคน EvA VTutor ค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับ preposition of place กันนะคะ โอเค let's begin. Preposition of place นะคะ เป็นการโชว์ว่าสิ่งเหล่านั้นนะคะ อยู่ตำแหน่งไหนหรือว่าจุดจุดไหนค่ะ Preposition of place นะคะก็มีคำดังนี้นะคะ เรามาเริ่มต้นจากคำแรกก่อนค่ะ คือ in In คือในนะคะ The cat is in the box. แมวอยู่ในกล่องค่ะ On คือบนนะคะ The cat is on the table. แมวอยู่บนโต๊ะค่ะ At จะใช้เวลาเราจะชี้แจงว่าสิ่งเหล่านั้นอยู่จุดๆนั้นนะคะ The cat is at the door. แมวอยู่ตรงประตูเลยค่ะ Under คือใต้นะคะ The cat is under the table. แมวอยู่ใต้โต๊ะค่ะ Over คือคล้ายๆกับข้ามนะคะ The cat jumps over the fence. แมวกระโดดข้ามรั้วค่ะ Behind คือข้างหลังนะคะ The cat hides behind the flower pot. แมวหลบอยู่ข้างหลังถังดอกไม้ค่ะ Beside คือข้างๆนะคะ The cat sleeps beside me at night. แมวจะนอนข้างๆฉันตอนกลางคืนค่ะ Between คือระหว่างตรงกลางเลยนะคะ The dog is between two cats. หมาอยู่ตรงกลางแมวสองตัวค่ะ Among คือท่ามกลางนะคะ The cat is among the flowers. แมวอยู่ท่ามกลางดอกไม้ค่ะ Preposition of place สุดท้ายของเราคือ by ซึ่งจะบอกว่าสิ่งเหล่านั้นนะคะ อยู่ใกล้ๆหรือว่าอยู่ข้างไหนค่ะ The cat is sitting by the window. แมวนั่งอยู่ข้างหน้าต่างค่ะ โอเค that's all for today. ขอบคุณมากๆนะคะที่มาชมคลิปนี้ หวังว่าทุกคนจะเข้าใจการใช้ preposition of place ได้มากขึ้นนะคะ ถ้ามีคำถามอะไรถามที่คอมเมนต์ได้เลยค่ะ เจอกันคราวหน้านะคะ บ๊ายบาย